งัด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 
เมื่อยเด้เล่นเนาะ
มื้อเช้าเพิ่นแล่นติ
เออเล่นจน มันเมื่อยจนตัว
ยามบ่บัดนี้คันคนมากลมนอน
ถามลุงเดียบไปยังมาปูฝ่าให้ถิ่มโตก็ลงกับว่าท่าน
<laughs> เบิ่งตาเพิ่นฟังเขาเว้าอยู่ เสียงกล พ่อหมุนเอานอนเลยค่ะพ่อหมุนเอานอน เล่นเหนื่อยแล้วก็พักผ่อนเพิ่นว่า นอนตื่นขึ้นก็กินต่อเล่นต่อ โอ้ยนั่งไล่แมงวันให้กันพี่น้องเอ้ย
ตอมตาค่ะ
<laughs>
ตอมตาแล้วก็นอนกันบ่ให้
เฮ้ย
งาม
กลมอุดหลูดอยู่ ยามแล้วมื้อนี้แต่คนบ่เอานอนสิบ่นอนเลยบัดนี้
แต่คนบ่มาปูขาเอานอนบ่ยอมนอน
คือบ่นอนนำกันโลดล่ะกับลูก
คืออันแม่เพิ่นนั่น ว่านแม่เพิ่นบู
เป็นหยัง
ไอ้คือกินตัวผู้มันบ่ตำมันตัวนี้นอนเนาะ
เออ
นอนเด้งนอนเด้าอยู่ ว่าจังได๋เพิ่นขึ้นไว้
เฮาแม่นคึกอีกละติ
เออคึกยังว่าเดี๋ยวนั่นเรียกว่ามันจะได้ผัวใหม่
ลูกบ่ทันใหญ่เลย
ยังว่า
จั่งใดสิอยากได้น้องให้นะโมไวแท้
บางทีมันก็บ่ทันยานม
แม่น บางคนเพิ่นก็เอาใส่ทั้งพ่วงลูกนี่ล่ะ ทั้งรถพ่วงนี่ล่ะ
แบบว่า อันนี้สร้างเขาเองเนาะ ทับต่อ
ทับต่อ
ออก
เขาย่านบ่ให้ลูกกินนมว่ากันทับต่อย่านน้ำนมบ่แซ่บนะ
แม่นอยู่ คือว่า
น้ำนมสิบ่หวานกินได้แต่น้ำนมไม่หวาน
บางคนปลูกลูกเพิ่น
มันมีท้องแล้วนมมันบ่หวาน
แล้วตัวนอนยาลูกมันหลอด
คลิปนี้นะคะ คลิปนี้มาดูน้องนะโมนอน
กินยาแล้วมันสิเล็งเลยแหละมันสิใหญ่ขึ้นเลย
เรามากล่อมน้องนะโมนอนไปด้วยกัน นอนหมดคลิปเหรอคลิปนี้ <laughs> คือนอนสะดุ้งจังซั่น
มันกระตุก
เออ นอนกระตุก ตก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 จัง
โอ้ย แบบนี้เลยปฏิรูป
เดี๋ยวยันขามาถีบ รับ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 
เสียงนี้ดีนะ
ลุกขึ้นก็สิกินน้ำจ้ะกินนมจ้ะเออเหยียดขา
นอนบิดขี้เกียจ ถ้าเป็นเด็กหน่อยก็ว่านอนบิดขี้คร้าน มื้อนี้พ่อหมุนเฝ้าลูกชายเด้อค่ะมื้อนี้ แม่เขียวพ่อคูณพ่อเจาะกลับบ้านไปเฮ็ดนา ก็ปล่อยให้พ่อหมุนอยู่ผู้เดียวมื้อนี้
เกี่ยวข้าว
เขาไปเกี่ยวข้าวค่ะ เขาไปเกี่ยวข้าว พ่อหมุนวันนี้พ่อหมุนต้องได้เฝ้านะคะ แต่เป็นมื้อไปโรงเรียนเนาะ โอ้ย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 
ขาจะถืกพ่อได้เบิ่งนี่
โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขามากาย
เอาขาไกลไว้ย่านพ่อหนี <laughs> ขาเต็งไว้เออย่านพ่อหนี ผมจะบ่มีเพื่อนอยู่ อุ้ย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 ง่วงง่วงง่วงมากลุกบ่อุ้ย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 ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วเว้ยบ่ลุกเฉยเสียงวัวนะคะ
เอาลุก
เสียงวัวรับต่อพ่อหมุนเอาหมอนให้หมุนนอนต่อนะคะพ่อหมุนว่านอนดุนแล้วได้ค่ะนี่นอนนานเลยนะคะ ครึ่งชั่วโมงแล้ว <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะตาหน่อยเพิ่นเปิดเพลงกล่อมนอนเนาะคุณแม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่นกล่อมลูกนอน
เอารับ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 ตั้งแต่สิหิวนมสิเอารับรับบ่ไปใส่ดอกรออยู่นี่เนี่ยเนาะนั่งเป็นเพื่อนอยู่นี่เนี่ย
เนาะย่านพ่อหนียกขาแม่ก็บ่ได้ฟ้องแต่สิลุก
เออค่ะน่าสิบ่เอาเหยียบถึกลูกได้
ลูกนอนก่อนโม่เอ้ย
อยากปลุกแต่ลูกลูกอันนี้ก็ยาวเดี๋ยวกินสร้างโคครับ
อืม
เดี๋ยวหาวแบบเศร้าอีก
บ่แม่นอัน
เตกหมู
น้ำนมขัดเนาะ
ที่
ไปปลุกลูกลูกกินนมนมตึงนมตึง
เอานมหล่อนตึงค่ะไปกินนมกันก็ได้ลูกไปค่อยมานอนไป
ไปกินนมบ่
ไปกินนมบ่
กินนมบ่
ไปกินนมก่อนแล้วลูกลูกโอ้
ลุกขึ้นมากันเล่นได้เอ้าอ่อนอ่อนอ่อนแล้วอ่อนแล้วเอาละตื่นแล้วตื่นแล้วจะไปไหนหุยแม่ปุ๊กบอกว่าให้มากินนมก่อนมากัน
ไปกินนมก่อนไปไปเติมพลังก่อนไปลูกไปไปกินนมก่อนไป
น้ำนมแม่คัดแล้วน้ำนมตึงแล้วไปกินนมก่อนลูกว่ามาแม่ว่าอุ้ยอุ้ยเฮ้เป็นหยัง เป็นหยังพ่อหมุน
เออ ทรายกินทรายเล่นกินทรายหลายคนมากินเบิ่นทุกปี
นั่น
ทรายข้าวปาก
ไปแล้วไปแล้วเอากินนมกินนมเออ หมอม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  หมอมหมอมหมอมแล้วจังมานอนต่อเด้อ
กินบ่เป็น
เออแม่เพิ่นมาปลุกลูก ให้กินนมค่ะ น้ำนมตึงนะคะน้ำนมคัด แม่ว่ากินแล้วจังไปนอนต่อลูกหลาว่าซั่น
ทำไปจูไป
โอ้ยขาตีหาก็ออกมา
ยืดดี ขาตีหาเพิ่นเอาออกดีโพด
จบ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 เลยครับ เพิ่มพลังก่อนครับเดี๋ยวผมจะมานอนต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า กินนมแล้วจะมานอนต่อไหม หรือว่าจะเล่นนะคะ กินอิ่มแล้วมาดูจะนอนไหม จะนอนไหม
ยาในสมขึ้นไปคันบ่นอน
<laughs> สิมาเล่นน้ำแม่เตี๋ย
เดี๋ยวยามันสิ มุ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 
ฮะ นอนลงนอนลงนอนลงคนเก่ง
อย่าทับขาเอามุลงนอนอีกบ่
เอานอนลงนอนลง
หนูจะนอนอีกไหมคะ นอนไหมคะจะนอนไหมถ้านอนก็นั่งลงสิคะ หนูนอนครึ่งชั่วโมงแล้วตั้งแต่จะง่วงแล้วมั้ง
สงสัยสินอนอิ่มละมั้งกัน นอนครึ่งชั่วโมงแล้ว แจะปากแจะปาก แจะปากตับตับโอ้นอนอยู่ค่ะนอนอยู่ โอ้ตุ้มตุ้ม <laughs> โอ้
หมดเขาไล่ผิดมันต้องเอาขวง
นอนบ่ทันอิ่มค่ะนอนบ่ทันอิ่ม โอ้แต่กินนมมาแล้วมาหลับต่อ
เอาหมอนไล่ผิดเอาหมอนผิดเอาหมอนผิดพอเอาหมอนผิด
ฝ่าแต่ถิ่มหัวลงโผดเนาะ
มันต้องขวงไล่นี่
หลับแล้ว หลับ ลุกไปกินนมค่ะไปกินนมแล้วก็มานอนต่อเด้อค่ะเด้อ มีพ่อหมุนเกาให้แล้ว หลับสบายเลยดูขาไหม ทานอนไหม เห็นไหมแขนอันตันอยู่
เหยียดขาให้เพียงลูก มาให้สบายใจนะ ต้องเกรงขา
หลับแบบสุดยอด หลับเลยลูกหลับเลย นอนเลยครับ เต็มจออึ้งลึงเลย อี ผมจะนอนแล้วนะครับแม่แม่ นอนรอบสองครับ เดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวผมค่อยเล่นนะครับ ตอนนี้ผมขอพักผ่อนก่อนนะครับ นี่นอนนะ ปูบนนอนให้นอนค่ะ มีหมอนให้พร้อม ที่ตรงนี้ที่นอนประจำนะคะ หายหลับแล้ว
คันบ่ได้ที่นอนก็บ่นอน
เนาะ
ยามขนาด
ยามแล้ว ยามใดแม่ตายสิมีน้องจั่งซี้เนาะ รอลุ้นอยู่ค่ะ รอลุ้นอยู่ เพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็เห็นผู้บ่าว เพิ่นก็หาวคือกันได้ แม่ตายก็ได้ สิได้เอาไปหาผู้บ่าวอีกเทื่ออยู่ดอก เพราะสิว่าน้ำมันออกแหม น้ำออกต้องได้เอาไปหาอีกรอบก่อน
ต้องไปบอกเขาไว้
แม่น เดี๋ยวไปซ้ำอีกรอบอยู่
เขาสิพักจักอาทิตย์หนึ่ง
เพราะว่าวังหันของเฒ่าพ่อใหญ่หยังเกาะ พ่อใหญ่สอดเนี่ย เพิ่นเอามาใส่กันอยู่ ว้าย เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวนโมตื่นก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ตอนนี้หลับปุ๋ยเลย ก่อน บรรยากาศดีนำเด้เพิ่น ท่านอนไหม กินขาดเลย พอหมุนออกมานี่สิตื่นบ่ ฮะ
ผมก็กอด
ท่านบ่กอดไว้ตื่นเตะ
ปวดเอวค่ะ
ปวดเอว เออ นอน เออ นั่น <laughs> โอ้ คืออยู่ คืออยู่ เอ้ย เพิ่นนอนเฮียงลูกชายเพิ่น เพิ่นนอนกอดกันไว้ เออ เอ้ย มีพ่อนอนนำนี่นอนม่วนปานหยังล่ะเนาะ คัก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 
หมอนกับอันเดียวกันค่ะแม่สุ
เออ หมอนอันเดียวกันวะนะ
เพราะหมอนมันยาว
แม่น ลางคาแม่นอนหลับอีหลีนำเด้ล่ะ
หลับอีหลีก็จะคักเลยล่ะครับ
หลับนำกันทั้งคู่เนาะ ลูกตื่นบัดนี้ ป๊าด ขนาดเสียงดังยังบ่ตื่นเฉยเลย เพิ่นอุ่นใจติเนาะ มีคนอยู่ข้างๆ เพิ่นน่ะ กอดเพิ่นไว้นะ เดี๋ยวไปติดตามต่อคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวให้น้องนอนก่อนนะคะ พ่อหมุนเพิ่นก็สินอนจั่งซี้ล่ะค่ะ นำลูกเพิ่น <laughs> โอกันไว้ ยามแล้ว ยามแล้วเนี่ย ถ้าแม่เอฟซีมา แม่เอฟซีต้องมานอนนำจั่งซี้เด้อค่ะเด้อนี่ จั่งสิเอานะโมนอน มานอนกอดเลยค่ะนี่ เฮ้ย